นักข่าวไปเจอกับนายอินสอนดวงแก้วอายุ 66 ปี ชาวจังหวัดเชียงรายครับ มีอาชีพขับรถสี่ล้อรับจ้าง ก็ยอมรับว่าปัญหาหมอกควันไฟเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อพวกเขาอย่างหนักนะครับ ทางด้านสุขภาพที่ต้องเผชิญกับหมอกควันขณะที่ออกมาให้บริการลูกค้า ต้องแสบตาแสบจมูก แล้วก็เสี่ยงต่อการป่วยอีกด้วยนะครับ อีกทั้งยังกระทบกับการประกอบอาชีพด้วย เพราะผู้โดยสารใช้บริการน้อยลง บางวันไม่มีคนมาใช้บริการด้วยครับ เลือกตั้งครั้งนี้นายอินสอนก็เลยบอกว่าเขาคาดหวังนะครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย ที่จะเข้ามาวันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าเข้าไปในสภาแล้วก็อยากจะให้ช่วยผลักดันให้มีนโยบาย หรือว่ามีมาตรการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันเป็นวาระเร่งด่วนและจริงจังครับ
ก็อยากจะให้รัฐบาล ชุดข้างหน้าที่ว่าจะเลือกตั้งวันข้างหน้าเนี่ยครับขอให้แก้การหมอกควัน ตัวนี้ที่ได้ ห้องอย่างน้อยก็ขอให้มันได้อย่าสัก 90 ถึง 80% ก็ยังดีนะครับ อย่าให้มันมีนักอย่างนี้ มันกระทบทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ร่างกายตั้งแต่ นี่ไปหมดนะครับ ตั้งแต่ส่วนละบุคคลตั้งแต่เด็กถึงคนเฒ่าคนแก่
เช่นเดียวกับนางสาวพิมลักษณ์แซ่โซงครับอายุ 37 ปีเป็นแม่ค้าขายไก่ย่าง ก็บอกว่าปัญหาไฟป่าและฝุ่นควัน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจริงๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กทำให้การทำมาค้าขายในช่วงที่ผ่านมาลำบากครับ จึงต้องการให้คนที่ชนะการเลือกตั้ง ที่จะเข้ามาบริหารประเทศมาเป็นผู้แทนเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยมาตรการหนึ่งที่เห็นว่าน่าจะแก้ได้ก็คือการจัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพ และก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ชนบท และบุคคลบนพื้นที่สูงเพื่อลดการเผาครับ
คนอาจจะตั้งใจไม่เหมือนไม่ตั้งใจก็ได้คืออาจจะแบบเกิดจากเศรษฐกิจด้วยเศรษฐกิจไม่ดีคนก็อาจจะไปแบบถ้าเป็นชาวเขาอะไรเขาอาจจะทำไร่เลื่อนลอยไปเผาป่าเพื่อทำการอาชีพเนี่ยค่ะก็เลยทำให้เกิดหมอกควันเยอะช่วงนี้ค่ะแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะก็เลยอย่างอันนี้ก็อยู่บนดอยอย่างเงี้ยค่ะก็มีการเผาป่าบ้างแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงมากแล้วค่ะ
การแก้ต้องแก้ยังไงอะครับ
ปีนี้จังหวัดเชียงรายเกิดไฟป่า มีปัญหาเรื่องจุดความร้อนฮอตสปอตนะครับแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินมาตรฐานปกคลุมพื้นที่นานกว่า 60 วันก็ 2 เดือนเต็มเลยครับ จึงเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่อยากจะให้ผู้แทนเนี่ยเข้ามาแก้ไขในระยะยาวด้วยครับ